ครับวันนี้เราจะมาถนอมอาหารกันนะครับ โดยการ ถนอมมะขามป้อมนะครับ ไว้ทานนานๆนะครับ เพราะว่ามะขามป้อมมีประโยชน์วิตามินซีสูงนะครับ หลังจากเก็บมะขามป้อมมาแล้วเราก็ไปแช่น้ำเกลือไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วก็นำมาผึ่งให้แห้ง จากนั้นก็นำบรรจุลงในขวดนะครับ พลาสติกเป็นขวดโหลขวดอะไรก็ได้นะครับ ที่ท่านสะดวกนะครับ แล้วก็นำมะขามป้อมลงบรรจุ ในขวดนะครับ ครับเป็นมะขามป้อมที่เรา แช่น้ำเกลือผึ่งให้แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะเติม น้ำตาลทรายแดงนะครับ ให้เต็มนะครับ เก็บไว้ได้นานนะครับ เวลา เรานำมากินก็จะช่วยให้ ชุ่มคอนะครับ แล้วก็ระบบทางเดินอาหาร ดีเยี่ยมนะครับ ช่วยช่วยระบายด้วยนะครับ เวลารับประทานน้ำนะครับ ดื่มน้ำ จะชุ่มคอและมีความหวานในตัวนะครับ ครับเราก็จะใส่ให้ท่วมให้เต็มเลยนะครับ ก็จะใช้เวลาอยู่หนึ่งเดือนนะครับ ก็สามารถนำ ผลมะขามป้อม ครับมารับเป็นทานมารับประทานเป็นยาได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้ดีก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ